สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนเพจของ เอ็ม อี ซี ทุกคนนะคะ เห็นออนมายืนกับคนสวยคนงาม วันนี้สวยแพ็คคู่ วันนี้มีสวยแพ็คคู่นะคะเออสวัสดีลูกเพจพี่ออนหน่อยสิเออต้องสวัสดีค่ะได้ปะ
เจ้าของรถเหรอ
ฮะ
เจ้าของรถค่ะ
โฉมโฉมหน้าของเจ้าของรถนะคะอ่ะก่อนอื่นก็นี่เลยสวัสดีพี่บีด้วยนะคะพี่เอ้ยขอโทษพี่ฟูก
พี่ฟู พี่ฟูค่ะ
พี่พี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บีคือแฟนของพี่ฟูกอ่าสวัสดีนะคะสวัสดีลูกเพจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ็ม อี ซี อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ประชากรของเราในกล้องก็จะหนาแน่นนิดนึง มีความอบอุ่นนะคะอ่ะ
โอเค
ก็พี่ฟูกขาเดินทางมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากนครสวรรค์ค่ะ
มาจากนครสวรรค์นะคะ
ค่ะ
วันนี้มารับรถ
ก็ มารับรถค่ะ
รถรถอะไรคะบอกแฟนเพจออนนิดนึง
อ่ารถ toyota camry ค่ะ
อ่า
ก็ได้ติดตามเพจของน้องมานะคะ เป็นสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ประทับใจค่ะ ค่ะ ก็เลยมาดูนะคะ
อืม
แล้วก็มาเอ่อให้น้องจัดหารถให้ค่ะ
โอ้โห อันนี้ไม่ต้องถามเลย <laughs> นอกเหนือสคริปต์มาก <laughs> มีการเล่นนอกบทนะคะตัวตัวละครของเรามีการเล่นนอกบทไม่เป็น
อืม หลายเรื่อง ก็ประทับใจจริงๆ ประทับใจนะคะ ประทับใจในในตัวของน้องนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำหรือว่าแม้กระทั่งการเอ่อจัดหาไฟแนนซ์การแนะนำเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างประทับใจนะคะ
เอาแทบจะแทบจะแทบจะกราม
ประทับใจอันนี้พูดจากใจจริงๆนะคะ ประทับใจน้องมาก ประทับใจค่ะ
เป็นไงประทับใจไหมเจ้าของรถ
นะคะ เพิ่งมา <laughs> เพิ่งมาณวันรับเลย
อ่ะค่ะก็สำหรับวันนี้ก็กำลังจะเตรียมปล่อยรถหนึ่งคันกับ
นะคะ
Toyota Camry คันด้านหลังของเราเลย สีดำคันงามคันนี้อีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบตัวรถกันนะคะ แล้วก็ไปเช็ครถพร้อมๆกันกับเจ้าของรถเลย
โอเค โอเคค่ะ
ไปจ้าอ่ามาตัวเล็กไปเช็ครถกันขับรถเป็นใช่ปะเนี่ยมีใบขับขี่ยัง
ไม่เป็น
อ้าวไม่เป็น
แต่พี่ขับเป็น
งั้นไม่เป็นออกจากกล้องไปเลย <laughs> เอาไปเลย
<laughs>
เอาอีกล้อเล่นล้อเล่นมาค่ะพี่ฟูค่ะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวให้ดูภายในเช็คภายในกันก่อน
อ่ะโอเค โอเค โอเค ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้เจ้าของรถขึ้นนั่งเลยนะคะ เป็นไงคะมีความสวยหรูเหมาะ
โอเค ใช่สบายมาก
มากอ่ะ อ่ะสตาร์ทรถเดี๋ยวให้เช็คระบบไฟนิดหนึ่งนะคะอ่า
โอเค
อันนี้เบาะปรับไฟฟ้าพี่ฟูขาเลื่อนหน้าถอยหลังปรับขึ้นปรับลงทุกอย่างใช้งานได้
ค่ะ โอเค โอเค
อ่าโอเคค่ะพวงมาลัยปรับลดเพิ่มเสียงตัวนี้เป็นพวงมาลัยปุ่มกดฟังเอ้ยพวงมาลัย multifunction
อืม โอเค
เช็คหน่อยค่ะ เปิดเสียง เปิดเปิดเปิดปรับเพิ่มลดอ่าลดค่ะ
โอเค
ใช้งานได้นะคะ
โอเคใช้งานได้ค่ะ
ถัดมาที่กระจกปรับไฟฟ้าให้ออนนิดหนึ่งนะคะตืดอ่าตัวนี้เป็นกระจกพับเก็บไฟฟ้า
โอเค โอเค ตัวไหน ตัวนี้
ปึ๊บใช่แล้วค่ะปึ๊ดนี่กระจกพับเก็บไฟฟ้า
โอเค โอเค
ระบบไฟฟ้าใช้งานได้นะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เปิดไฟด้านในนิดนึงไฟติดไหมเอ่ยข้างบนข้างบน
ตรงไหน โอเค
โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ออนติดกล้องหน้ารถให้เรียบร้อยแล้วนะคะภายในเป็นไง
ค่ะ โอเคค่ะ
สะอาดไหมคะ
สะอาดกว้างสบายมาก
วันวันวันที่มาดูรถกับวันนี้
อ้าว ก็ต่างกันนะคะวันนี้
วันนั้นก็ดีแล้ววันนี้ดีกว่า
วันนั้นก็ดีแล้ว วันนี้ดีกว่าวันนี้ทั้ง้สะอาดทั้งทุกอย่างนะคะ
นี อ่า ก็ก็สเต็กสองจานอย่าลืมสเต็กอย่าลืมไปจ่ายค่าสเต็กด้วยนะเมื่อกี้
คือประทับใจมาก <laughs> นะคะ <laughs> โอเคมากค่ะ โอเคมากค่ะ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูรอบๆกันอีกทีนึง
โอเคค่ะ ข้างในสะอาดมาก กว้างขวาง
happy
แฮปปีมากค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพาพี่ฟูกเช็ครอบคันนิดนึง อยากให้พี่เนี่ยดูในเรื่องของกระจก
โอเค โอเคค่ะ
รถทุกบานว่าไม่มีรอยแตกรอยร้าว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ด้านหลังอาจจะต้องให้เช็คเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ
อืม
อ่ะเปิดเลย
โอเค
ในส่วนของด้านหลัง
อืม
เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรง เครื่องไม้เครื่องมือจริง
โอเค
ๆ มันก็มีแค่เหล็กนะออนยังไม่เห็นเป็นไม้ตรงไหนเลย
จ้ะ <chuckles>
อ่ะ
โอเคค่ะอะไร
ยางอะไหล่นะคะอ่าโอเค
ค่ะ
อันนี้ความพร้อมในส่วนของการใช้รถลงไว้นอนปะพอไหม
<laughs>
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของอ่ะอยากให้เมื่อกี้เลยที่ออนบอกว่าในส่วนของกระจก อาจจะต้องเช็คดูทุกบานว่าไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ
อ๋อ ค่ะ โอเค
โอเค อันนี้ตรวจเช็คแบบจริงจังมาก แล้วก็ในส่วนของ
อา เครื่อง
เครื่องยนต์นะคะ
เครื่องยนต์ค่ะ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
อืม
เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้ำมันรถเนี่ยเติมเต็มถัง
อืม อืม
เหมาะกับการขับขี่ อันนี้ไป
นครสวรรค์ค่ะ
ไปนครสวรรค์ไปไปกลับได้หาออนได้อีกสองรอบ
<chuckles> ใช่ <laughs>
<laughs> อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยฝากบอกลูกเพจนิดนึงนะคะ พอดีพี่ฟู่ของเราเนี่ยนัดรับรถกับออนเนี่ยช่วงสี่โมงเย็นวันนี้
อืม
แต่ตอนนี้เวลาหกโมงแล้วเลทมาสองชั่วโมง
อือ
พอดีว่า
เกิดจากการ
เมื่อ เมื่อช่วงเที่ยงเตรียมจะปล่อยรถให้ลูกค้าแล้วแหละ
ค่ะ
แต่นี่ช่างของเราเนี่ยเช็คอีกรอบหนึ่งอันนี้อภินันทนาการจากพี่เอ็มเลยนะคะ ส่งมอบให้ลูกค้าพี่เอ็มบอกว่าด้วยสายพานแล้วก็ในเรื่องของยางแท่นเครื่องเนี่ยมันอาจจะถึงระยะการใช้งานและ หรือว่าใกล้จะถึงการใช้งานแล้วพี่เอ็มบอกว่าเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้แบบว่า
ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณน้องออน ขอบคุณทั้ง เอ่อ ในส่วนของเต็นท์รถนะคะที่ดูแลนะคะลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
อ่าโอเคค่ะก็ยินดีบริการก็ขอให้รับรถไปอย่างใช้งานขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆๆแล้วขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะคะ
<chuckles> ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคสำหรับลูกเพจ
ก็
เอ็ม อี ซี ของออนนะคะใครที่กำลังหารถมือสองอยู่นะคะเป็นรถเก๋งถ้าเกิดสนใจพิมพ์คอมเมนต์รถเก๋งมาถ้าสนใจเป็นรถกระบะก็ให้พิมพ์คอมเมนต์รถกระบะกันมานะคะแล้วก็มาเจอได้กันกับออนมาเจอกับออนได้ ที่เพจรถมือสอง
<chuckles>
เอ็ม อี ซี มอเตอร์ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟูกมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัส
บ๊ายบาย